จ้ะโชคลาภ ผู้ที่เกิดวันอังคาร จะได้เป็นเลขอะไรจ๊ะ โอ้โห วันอังคารเขาโชคดีนะเขาจะได้ลาภ ก้อนใหญ่เขาจะได้เงินก้อนโตนะ จะเป็นเอ่อเงินที่แบบคาดไม่ถึงคาดไม่ฝันเขาจะได้เงินมาแบบฟุกๆถามว่าถึงโชคลาภจะมีไหมถ้าเกิดเปิดใบนี้นะโชคดีมีโชคมีลาภแต่จะมีอุปสรรคมาขัดขวางก็คือว่าวันนี้ อ่าจะเป็นประมาณว่าสองจิตสองใจจะเล่นดีหรือไม่เล่นดีจะแทงดีหรือไม่แทงดีหรือว่าจะเสี่ยงโชคดีหรือจะ ไปค้าขายอะไรดีหรือไม่ดีมันจะเป็นสองฝักสองฝ่ายให้ ตัดสินใจให้ดีแต่ถ้าเกิดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะอายุแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อายุแม่อายุตาอายุแม่อายุยายหรือใครที่เลี้ยงเรามานะที่เราอยู่กับท่านนะนี่มีโชคมีลาภอายุพ่อนี่อายุพ่ออายุญาติผู้ใหญ่ ที่เรานับถือที่อยู่ในบ้านที่เป็นคนใหญ่คนโตจะเป็นคุณตาก็ได้ หรือจะเป็นใครแล้วแต่ถ้าเนี่ยคนนี้จะเป็นคนที่มีสมบัติมาก แต่ถ้าเกิดเราทำความดีมันทำดีอธิษฐานดีๆนะมีสิทธิ์ได้นะครั้งถ้าเกิดครั้งที่อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าครั้งอ่าครั้งที่แล้วอ่ะ อ่าอายุพ่อออกแล้ว ก็ให้เล่นอายุแม่แต่ถ้าเกิดอายุแม่ออกแล้วก็ให้อายุให้เล่นอายุพ่อนะแต่ทั้งสี่ทั้งสองอย่างมีโอกาสออกทั้งสองอย่างมีโอกาสซ้ำได้นะ นี่ ของโชคลาภของคนวันอังคาร